ประจำวันที่ หก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันอังคาร การเงินช่วงนี้มีเหลือกินเหลือใช้ หากโฟกัสเรื่องการวางแผนการเงิน หรือการนำเงินไปต่อยอด จะทำให้ฐานะการเงินของคุณมั่นคง และไต่ระดับสูงขึ้น ความรัก คนมีคู่ ช่วยกันประคับประคองชีวิตคู่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยกัน แถมรักกันมากขึ้นกว่าเดิม อีกต่างหาก คนโสดมีโอกาสสมหวังกับรักแท้ในไม่ช้า การงานราบรื่นไปได้ด้วยดี มีผลงานเป็นที่น่าพอใจ ช่วยให้คุณมีความก้าวหน้าทางอาชีพอย่างยั่งยืน ขอแนะนำให้คุณทำบุญกับโรงพยาบาล หรือผู้ป่วยยากไร้เพื่อเป็นการเสริมดวง